นำเสนอโดยแมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เรียบร้อยโรงเรียนเรือ รายแรกเรือบรรลุข้อตกลงโควาซิชเรียบร้อย คาดค่าตัวประมาณ 35 ล้านปอนด์มาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์ตัวเก่งของสิงห์บลูเชลซีนับถอยหลังใกล้ย้ายเป็นผู้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้ว จากการยืนยันของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวที่เชื่อถือได้ ล่าสุดรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวสายตลาดซื้อขายคนดังออกมาเปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เหลือเพียงแค่รอให้ทีมเรือใบพูดคุยเรื่องค่าตัวนักเตะกับเชลซีเท่านั้น ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสุดสัปดาห์นี้ สำหรับค่าตัวของโควาซิชสื่อดังจากอังกฤษทุกสำนักรายงานตรงกันว่าเชลซีต้องการที่ราคาประมาณ 35 ล้านปอนด์ เรียกว่าเป็นข่าวดีของเรือสำหรับนักเตะรายแรกที่จะเข้ามาสู่ถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมในฤดูกาลหน้า ขุนพลเรือใบถึงอีสตันบูลเรียบร้อย แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศ 23 ขุนพลนักเตะที่เดินทางไปกรุงอีสตันบูลประเทศตุรกีเพื่อลงเตะกับอินเตอร์มิลานในนัดชิงชนะเลิศ UCL โดยรายนาม 23 ขุนพลมีดังนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูเอเดสัน สเตฟาน ออเตกา สกอตต์ คาสัน กองหลัง ริโก้ รูอิช ไคลวอลเกอร์ รูเบน ดิอาส จอห์น สโตน มานูเอล คันจี ไอเมลิก ลาป็อก เซร์คิโอ โกเมส นาธาน อาเก้ กองกลาง โรดี้ คาวิน ฟิลิป มักซิโม แบโรเน่ อินคราย กุโดกัน เควิน เดอบอย ในแผงตัวรุก เออร์ลิง ฮาลันด์ แจ็ค กิริ คูเรียน อัลวาเรส บาร์นาโด ซิลวา ริยาช มาเรส ฟิล โฟเดน โคพาเมอร์ และนี่ก็เป็นรายนามนักเตะที่ทัพเรือใบขนไปถล่มอินเตอร์มิลานในวันเสาร์นี้ เรืองดฉลอง หากอดชูถ้วย UCL รายงานจากเดลี่เมลเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยกเลิกงานฉลองแชมป์ในวันจันทร์ ถ้าหากพวกเขาแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 3 ปี โดยไม่สนใจว่าสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพได้แล้วก็ตาม ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีแผนแห่ฉลองทริปเปิลแชมป์ไปรอบๆเมืองแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ถ้าหากทีมเอาชนะอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันเสาร์นี้ได้ โดยทีมเตรียมจะขึ้นรถบัส 2-3 คันแห่ไปยังสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ก่อนที่จะไปจบลงที่ดีนเกตเหมือนปีที่แล้วที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แต่ปีนี้ทีมเรือใบเลือกที่จะไม่แห่ฉลองแชมป์ถ้าหากพวกเขาอกหักแพ้ในนัดชิงชนะเลิศถ้วยใบใหญ่ของยุโรปเป็นหนที่ 2 ในรอบ 3 ปี เรียกว่างานนี้เรือใบก็เอาจริงเอาจังและหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าแชมป์ UCL ให้ได้ และเป็นทริปเปิลแชมป์แรกของสโมสร แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำผลงานดีๆ ออกมาให้รับชมกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งสำหรับการแชร์ล่วงหน้านะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน